รอบหน้ามันหยุดไปอย่างวันกลางกะวันเนี้ยกะ
จอน
อ๋อวันจันทร์มันได้มาก่อน
ไม่ได้แม่ไง ตัวน้องไปโรงเรียน
อืม
กิน
มากินเต้าพวกอันนั้นอยู่
วันนี้ยูยะพาวิ่ง วันนี้วิ่งไปไหน
10 โล
ไปไหน
น้ำปิง
ที่ไหน
งดดื่ม
ที่ไหน
งดดื่ม
กี่กิโล
10ไป
ดื่มยัง
ไปแล้ว
งดดื่มยัง
งดดื่มน้ำ ห้ามดื่มน้ำ
ไป เฮ้ย
ก็ได้ละ มันเป็นได้ข้าวหนูใจกล้องมันรู้สึกว่าโอเคกัน ได้ภาพของที่ต้องการ
โอเค
นี่ผู้เจ็ด
ที่สาเจตเตรียมเดินป่านะ
มันเดินนี่ไปที่ไหน
จะไหวไหม
เจ็ดอะ
ไอ้แม็กกี้ ไอ้ดิมมี่
จะไปลำปางว่าจะไปนานรอดเลยกะ
เจอกัน
โกดที่ไหนอ๋อไทยละเออ
ตัวสีแดงอีโต้อีโต้
แล้วมันบัดซันเลยกันให้
มันเป็น ผ่านร้านประจำครับ ยะ ยะ ร้านประจำ
ฮะ
เข้าไหม แล้วก็ไปถึงป้ายนะปิ่งกันไหม ภาพมันจำเจ็บ
มันหลอด
ยะเลี้ยวขวาเลย
ไปนะ เลี้ยวไปไหน อะไรหนู
ท้องเข่งละ ท้องเข่งละ
ไปไหว้แม่กา มันอยู่ที่ก่อน
ดูทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ สะพานท่าสองแคว แวบ แวบ ทุ่งข้าวกำลัง แตกกอ ไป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  เออเออ ไปไปไป ไปไปไป
มาฝ่ายโค้งมา
ชีวิตฉันมีแต่หมานำ ไปถึงไหนยะ อ้าว ไปดักอยู่ฮะน่ะ
แล้วเนี่ยมันตายจ้ะ น้ำท่วมนี่นะ พี่ลงมาถ่ายรูปได้ก่อน
สวยไหม ทำอย่างครับ ลกยากอะ
ขี่รถลงมาแล้ว ขี่รถลงมาเลย
อ๋อแตกกอมาแล้วครับ อ๋อ ให้ย่าไปวุละไปรอเลย ชุ่มข้าวลาเวนเดอร์ ไป หมานำ เสียงฝนจะมาแล้วครับ อ้าวยะ ยิงได้ไหนยะ โอ้ตายแห่ละ อุปสรรค เหลียนไหล
แต่วันเที่ยงนี้แหละ
โอเคขอวีซ่ายัง
เฮ้ยแบบพี่ชายผมแล้ว ผมได้แล้วแหละ
แม็ก
โอ้เรียบร้อยโอ้กันเป็นเดือนมาละ
โอเคเหรอครับ
โอ้กันเป็นเดือนแล้ว
โอเคแล้วอย่างยกมือ
ตอนนี้กันตอนแรกว่าจะไปโหลดละเอาไหวเขาหลับ ขึ้นมารับ
5 ชั่วโมง
มืดฝนมาทางนู้นแล้วครับ
แหมมี
สงสัยขากลับโดนแน่
แม่
แต่ละหนุ่มยี่ได้นะฮะ
คือให้แม็กไปส่งกับปะ
ดูนะ
ฝนจะมาแล้ว ไอ้แม็กได้ไปส่งพี่บ้านครับ จบการรีวิว
จบกันเลย
เดินทางต่อครับฝนมาแล้วครับรอข้างหน้าแล้วครับ ลุ้นกันครับว่าจะโดนไหมครับ หวังว่าคงเจอเพื่อนร่วมทางนะครับ ได้สอนรถกลับบ้าน